อันนี้ละครใบ้ปะเนี่ย
เขานั่งทางในกันแล้ววะ
ละครใบ้หรือเปล่า
เขาก็นี่กันอยู่ไงเราเรียกว่าดึงเชิงดึงเชิง
อืม
ว่าใครจะพูดจากอะไรก่อนดึงเชิง
อืม กูเชื่อว่าเขาก็งง เสียงอะไรวะ
แปลกๆแล้วไอ้เหี้ย
เออกูเข้าใจแล้วว่าเสียงอะไร
อ้าว ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
นั่นน่ะดิดังปิ้วเมื่อกี้ ไม่น่าไปไวเลยจริงๆไวเหลือเกิน อืม
กูไปแล้วไปแล้ว
ถือว่าดี
ไปแล้วไป ไปพี่ออกแล้วว่าออกรถออกรถออกรถ
ไม่ไม่เราต้องอยู่ดูเพื่อนก่อนแล้วอยู่บนรถอะไม่เป็นไรหรอก
ใช่เหรอ
ใช่รถเรามันกันกระสุน
โอเค
ถ้าพูดตามจริงแล้วอะเขาทำอะไรเราไม่ได้ถ้าอยู่บนรถอะ
พี่ว่างั้น แต่ โอเคถ้าพี่ว่างั้นผมก็ว่างั้นแหละ
อืม ถ้าเขาทำได้ป่านนี้เราตายไปแล้ว
จริง
อืม
แต่ไปละสองแล้วนะ
ใช่ก็ไปแค่สองไง ส่วนเรานั่งอยู่บนรถไง
ดี ดียังเหลืออีกสอง
อืม ก็บอกเราบนรถทำอะไรเราไม่ได้
แต่เมื่อกี้ผมเห็นพี่แจ็คล่วงจากรถนะ
อันนั้นรถไม่กันกระสุน
อ๋อ
รถเรามันกันกระสุนไง
เหี้ยเป็นอย่างนี้เอง
อืมถูก
เป็นที่มึง
เออ เมื่อกี้อะไรอ่ะ
เห็นกูเห็นตัวยิงด้วย
เอ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้
กูเห็นไอ้ กูเห็นไอ้ตัวยิงด้วย
เมื่อ <laughs> กี้อะไรไม่รู้อ่ะแต่หลบได้แค่นั้นแหละ
อ้าว
เห็นนะรถเรามันกันกระสุนเห็นปะ
ไม่น่าจะการสุดผมเห็นไอ้คนยิงแล้วด้วยไอ้คนยิงอยู่หลังแล้วเนี่ยไอ้ตึกหลังแล้วเนี่ยตึกสูงเนี่ย
อ้าว นั่นแหละแต่เห็นปะบอกแล้วเราไม่เป็นไรเลยเห็นปะ
จริงพี่จริง
เอาไปไหนแล้ววะ ไอ้ตาบอยหายอ่ะ
เป็นศพอยู่ข้างๆเนี่ยพี่
นู่นอยู่นู่นเห็นอยู่เนี่ย
อ้าวผมเห็นอยู่ข้างหลังมึงเหรอ
เนี่ยเห็นอยู่เนี่ยตรงเนี้ย
พี่พี่เอ็กเล็งอยู่
เฮ้ยรถเรากันกระสุน
เจ๋ง
ยิงไม่โดนหรอก
เจ๋ง
ถ้ายิงโดนเราตายไปนานแล้ว
เจ๋ง
อืม
พอดีก็ถูกอีก
เห็นไหม แล้วตาบอยกูนอนยาวเลยอะ กูเป็นคือเสียกล่องซ่อมให้กับจักรยานน่ะ คือคือกับจักรยานน่ะ เขาเสียกล่องซ่อมไปประมาณสองกล่องเพื่อจักรยานน่ะ อืม
ถือว่าเขาพยายาม
อืม
อืม
อืม รถมันมีระบบไอ้นี่ด้วยเหรอแบบถอดล้อเองอะไรเงี้ย ปล่อยลมยางเองอะไรเงี้ย ใช่ปะ
น่าจะนะพี่
นั่นมันน่าจะเป็นระบบของมันอะ แต่ยังเหลืออีกข้างนึงนะ แต่บอยเมื่อกี้เป็นไรอ่ะ เนี่ย รถพังด้วยอ่ะ ดูดิ
ลงไปถ่ายรูปไหมฮะ
อืม ทำไมเขาแบบปั่นจักรยานแล้วตัวแข็งๆอะเห็นปะตัวเขาสั่นๆอะ
พี่คิดมาก
เมื่อตัวเขาสั่นเมื่อกี้เขาเหมือนแบบออกแรงขาเยอะไปอ่ะ
คิดมากคิดมาก
ไม่ไม่คิดมากเมื่อกี้ ดูเนี่ยเดี๋ยวดูเลยเนี่ยรอดูเลยรอดูตอนเขาปั่น ดูดินะตัวสั่นๆเลยนะ
เออใช่ใช่
ออกออกแรงขาเยอะไปอ่ะ น่าจะยืนกันทั้งวันนะ ถ้าดูดูแล้วอะ เสียงอะไรอะ ลงรถระหว่างนั่นอ่ะ รถเรากันกระสุน อ่ะ ปิ้ว อยู่ไหนวะ อ่ะ ยิงยังไงก็ยิงไม่โดน เพราะว่า เนี่ยรถรถไอ้แจ็คก็กันกระสุนนะเอาจริงอ่ะแต่ยิงไม่โดน ใช้ชีวิตแบบหนึ่งส่วนสี่ไมล์อะ <laughs> รถพังอีกแล้ว รถเราไม่พังอ่ะเห็นนะรถเราอ่ะอึด
หายแล้วพี่ เขาเขาหายไปไหนแล้วไม่รู้
ใครหายอ่ะ
พี่เอ็กแกพี่
ใช่เหรอ
อืม เมื่อกี้เขาอยู่ตึกนู้นอะ
เขาอยู่แถวนี้แหละเอาจริงอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไง แต่น้ำมันจะหมดอ่ะดิคันเนี้ย ตะบอยน้ำมันจะหมด แล้วตะบอยเป็นไรไม่พูดอ่ะ
เอาไปเก็บดิไปเก็บดิ
อะไรไปเก็บอ่ะ
เอาไปกะลาด
ดูเสียงบดยางมาเลยอะ
ขอกล่องซ่อมอันหนึ่งดิก่อนเก็บรถอ่ะ
เสียงบดเลยอะ
ไป ไปเดียวสามยางติด
อ่ะ
เจอกันผมกินข้าวกัน
ขอซ่อมอันหนึ่งดิก่อนเก็บรถอ่ะ
ไม่มีกล่องอะดิ
ผมมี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 
ใครมีของซ่อมบ้าง
ผมมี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 อะไรผมมี
ขออันนึง
เลข
เลขเก้าเก้าหนึ่ง
เอาไปสอง
ช่างไม่รู้เรื่องนะเป็ดต้อยโดนด่าตลอดนะ
อืมไม่รู้เรื่องอะไรบ้างเลยใช่ป่ะ
ขอหนึ่งให้สองอ่ะ
ผมหมอหมอหมอ
เออ
เออ
เอ้า
อุ้ยโทษครับพอดีรถมันน้ำมันหมดมันเลยพุ่ง
ขโมยรถ ไป เดินไปนู่นแล้วแหละไม่เดินเข้ากาลาหรอกเชื่อไหม เนี่ยดูเลยเนี่ยเอ้ยยังไม่ไปนี่หว่า ดูดิ ใช้ชีวิตแบบหนึ่งส่วนสี่ไมล์อะ ระหว่างเธอกับฉัน มันพอจะเป็นไปได้ไหม อันนี้ เดินสวนทางกัน นี่กูดูอะไรอยู่เนี่ย กูดูเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย นั่น โอ้ยเหี้ยสภาพ ฮัลโหล
หน่อยสิ
อะไรนะ
ที่โรงพยาบาลหน่อยสิ
วิ่งมากะลาดกลางเลย ก็อยู่กะลาดกลางกัน
ไงอ่ะ
วิ่งมา
เอาหมอไปส่งแป๊บ
ใช่ วิ่งมากะลาดกลาง
ตัวหลุดอีก
วิ่งมา
ไปส่งกะลากลางได้ไหม
เร็วๆ เมื่อกี้เป็นไรสะดุดล้มหรอ หรืออะไรอ่ะ
นิดหน่อย
สะดุดเหรอ เมื่อกี้ เดินแล้วสะดุดนะเมื่อกี้รู้สึก <coughs> โอ้ย เยี่ยม เมื่อไหร่จะหายวะเนี่ยแม่ง เนื้อกำลังมา ไอ้เนื้อกอะ ไอ้เนื้อกำลังมา โอ้โห ไอ้เหี้ยเขาเดินมากาลาดเพื่อที่จะซื้อกล่องซ่อม ทำเพื่ออะไรกันวะ นี่ นี่ก็ขยันซ่อมจักรยาน
ฮะ
เจ๊เจ๊ อ๋อ วิ่งไปนู่น ขับรถไปนู่นละ
พี่แจ็คเหรอน่ะ
อืมดิ
พี่ทำอะไรอยู่
ยืนดูดบุหรี่ไง เท่ๆไง โกโก้
พี่แจ็คสวัสดีครับพี่แจ็ค พี่แจ็ค พี่แจ็คได้ยินเราไหม
เขาเสียเขาเสียไปกับจักรยานเท่าไหร่แล้ววะ
สวัสดีครับ
<laughs>
เขาแบบเขา
เขาซ่อมจักรยานเพื่ออะไรอ่ะ
เออ แล้วยางเขาก็แตกรัวๆเลยนะ เนี่ยดูดิ เขาทำเพื่ออะไรวะ เสียไปเท่าไหร่ละ อ่ะ อันนี้เสียไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ได้ค่าจักรยานแล้วพี่
เออ ซื้อจักรยานใหม่ดีกว่าไหม
<laughs>
ถ้ามันจะแตกบ่อยขนาดนี้ก็เปลี่ยนเถอะ
เออ
เนี่ย เห็นปะ
<laughs>
ถ้า ถ้ามันจะแตกบ่อยอย่างนี้ไปเข้าศูนย์เถอะ จริง
เออไปซื้อยาไปซื้อคันใหม่ก็ได้
เออ เอาเอาจักรยานเข้าศูนย์เถอะ
เออมันยางมันไม่ค่อยดีอ่ะ
ยัง ยังไม่ค่อยดี อยาก อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเสียอีกเท่าไหร่
พ่อ พ่อ
จ๋า
พ่อมาจริงไหมเนี่ย
มา
โอเคนึกหยุดโรงเรียนอะว่าโควิดน่ากลัวเกินไป
ใช่
โควิดน่ากลัวเกินกว่าที่จะไปได้
ไปไหน ไปไหน
ไปโรงเรียนไงพี่โควิดโคตรน่ากลัวเลย
ไม่หมายถึง หมายถึงตะบอยเนี่ยไปไหน
มาหาผม
ไปหาเลย
ใช่ไปทำไมอ่ะ
พี่อยากมาเปล่า
ไปวันไหนอ่ะ ไปวันไหน
พรุ่งนี้ไง
ไม่มีเลย
พรุ่งนี้ <laughs> ไปทำอะไรพรุ่งนี้
พ่อพ่อไปไปไหนนะให้พาไปไหน อะไรกินเหรอ
เลี้ยงมาละเลี้ยงมาละเลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลย
ได้เลยผักถ้ามันลำบากก็อย่ามา
เลี้ยงแค่ค่าข้าวอะเลี้ยงแค่ค่าข้าวค่ารถไม่ต้อง
อย่าหาไปพาไปกิน
ค่าค่ารถเดี๋ยวจ่ายเอง
ปิ้งย่างกันดีกว่านะลูกชาย
ก็นั่นแหละค่ารถเดี๋ยวจ่ายยังไงได้ปะล่ะ
อย่าเลยอย่าเลยผักถ้ามันลำบาก
ได้หรือเปล่าถามแค่ว่าได้หรือเปล่า
ถามแค่ว่ามึงลำบากหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ไม่ลำบากก็ได้ไงก็ค่าก็ไอ้นี่ไงแค่ค่าข้าวพอ
อืมอืมได้ได้ไปมาได้ได้
อ่าได้ตามนั้น เปลี่ยนเถอะจริงๆเปลี่ยนคันน่ะไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้หมายถึงเปลี่ยนล้อนะเปลี่ยนคันน่ะ
ไม่ยางมันไม่ค่อยดีมันต้องซ่อม
โอ้ถ้ามันจะไม่ดีอย่างนี้ก็เอาเหอะเปลี่ยนเถอะ
ไม่ได้ จักรยานมันแพงอ่ะ
โอ้จักรยานมันแพงค่ากล่องแม่งเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
โอ้โห ไอสัตว์กูอยากเบิกจักรยานมาปั่นกับเขาเลยเนี่ยดูดิเนี่ยแม่งเป็นวัยรุ่นจักรยานหมดแล้ว
อืม อืมดูอ่ะ กี่หมื่นแล้วไม่รู้เนี่ย เนี่ยแล้วก็ซ่อมไม่หยุด
ก็ ก็ก็มันพังอ่ะ
อืม
พี่บอยผมมีเรื่องจะปรึกษา
เออ เรื่อง
ผมลง ผมลงถนนไอ้ยผมลงไฟขาวใช่ปะ
อือฮึ
แล้วทีเนี้ยมันต้องรอไปใกล้ก่อนมันถึงจะเปลี่ยนให้อะเราเราทำยังไงอะ
มึงไม่ลงฟอนต์วีไอ้ถ้าไฟขาวที่ดีที่สุดก็ต้องเป็นไฟของฟอนต์วีแล้ว ตัวนั้นอ่ะปลอมไอ้เหี้ย เอ็น วี อ่ะปลอม
ใช่อะ ก็คือต้องลงฟอนต์
มันมันจะปุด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 แต่มันจะค่อยปุดอ่ะ
ใช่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 
เออเป็นอย่างนั้นแหละ
จิมเบโดนอะไร
คือต้องลงฟอนต์วีถูกไหม
โดนกระทืบครับ
แล้วมีฟรีไหม
ก็ในห้องมอดไง
ไม่รู้ครับไม่รู้ผมไม่รู้เรื่อง
ห้องมอคือห้อง
ห้องทีมหนึ่งอ่ะที่ที่ลงห้องทีมหนึ่งในเจสอ่ะ
ถามต้องไปถามคนที่รู้เรื่องนะครับ
ใช่เหรอมีเหรอ
ผมไม่รู้เรื่องสวัสดีครับ
คลิกขวาแล้วก็ Open File อ่ะมันมีให้โหลดอยู่ป่ะ
เหมือนมาดูคนจีบกันอะเอาจริง อันนี้คือมาดูมาดูคนจีบกันนะเนี่ยอันเนี้ย <laughs> ดูสองคนนั้นเล่นหนังหนังละครใบ้อะดิ มนรักสอง <laughs> มนรักสองล้ออะไรวะนี่ไงเรื่องนี้ไงแฟนฉันน่ะ ปั่นจักรยานคู่กันอะไรเงี้ย